สวัสดีค่ะทุกคนที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ก็คือผัดกะเพราหมูสับนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะพาไปดูวิธีการทำผัดกะเพราหมูสับกันเลยนะคะ มาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะทุกคนก็จะมีหมูสับนะคะ หมูสับ ใบกะเพรา กระเทียมสับนะคะ พริกที่เราทำการบดแล้วก็ใส่น้ำไว้นะคะ เครื่องปรุงน้ำตาล น้ำปลา ซอสน้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วดำนะคะ เรามาทำการตั้งกระทะ แล้วก็ใส่หมูลงไปเลยนะคะ ตอนนี้เปิดแก๊สเรียบร้อยแล้วก็เราก็ทำการใส่หมูลงไปเพื่อทำการผัดนะคะทุกคน ทำการผัดเพื่อให้เขามีน้ำออกมานะคะ หรือว่าเราจะทำการเติมน้ำลงไปนิดหน่อยก็ได้นะคะ เราก็จะผัดหมูแค่พอเขาสุกนะคะ ตอนนี้หมูของเราก็เริ่มสุกนะคะ เราก็ทำการเติมเครื่องปรุงโดยผงปรุงรสนะคะทุกคน น้ำตาล กระเทียมสับนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำการผัดเขาไปเรื่อยๆนะ ให้น้ำตาล ผงปรุงรส แล้วก็กระเทียมสับนะคะ เขาเข้ากันนะคะ ตอนนี้เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะ เราก็จะทำการเติมน้ำปลานะคะ เราเติมไปก่อนเลยนะคะ ทุกคน เครื่องปรุงเราต้องการอันไหนเพิ่มเราก็มาเติมทีหลังได้นะคะ ต้องการเค็มเพิ่มเราก็เติมน้ำปลานะคะ อันนี้ซอสหอยนะคะ ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วดำนะคะ นี้เราเติมเพื่อต้องการให้สีสันของเขาสวยงามนะ ใครชอบเยอะๆก็เติมเยอะๆเลยค่ะ อันนี้ซีอิ๊วดำหวานนะคะ เราก็ทำการผัดต่อไปเรื่อยๆนะคะ ให้เขาเข้ากันนะ ให้สีเขาเสมอกันนะคะ ก็คือซีอิ๊วดำเขาจะเป็นสีนะ หลังจากนั้นเราก็เติมพริกนะคะ อันนี้เปิ้ลก็ทำการใส่น้ำไว้นิดหน่อยนะคะ เปิ้ลบุบเขาพอแตกๆนะ แล้วก็ใส่น้ำเอาไว้นะคะ เขาจะได้ง่ายไม่ติดถ้วยของเรานะคะ อันนี้ก็ทำการชิมรสนะคะ ใครต้องการรสชาติแบบไหนก็ตามต้องการเลยนะคะ เปิ้ลก็เติมน้ำปลาอีกนิดหน่อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำการผัดต่อไปเรื่อยๆ ต้องการสีสันเพิ่มก็เติมไปอีกนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นก็ผัดต่อนะคะ จนเขาสุก ใกล้ๆสุกเราก็จะทำการเติมใบกะเพรานะคะทุกคน ใครต้องการน้ำให้มีน้ำนะคะ เราก็เติมน้ำเพื่อให้เขามีน้ำพอขลุกขลิกนะคะ หรือว่าใครต้องการแบบกะเพราแห้งๆ เราก็ผัดให้เขาน้ำแห้งไปเลยนะคะ นี่เปิ้ลก็ผัดแล้ว เดี๋ยวเปิ้ลก็จะทำการใส่ใบกะเพราแล้วนะคะ อันนี้เราก็ใส่ใบกะเพราของเราเลยนะคะทุกคน อันนี้เราก็ผัดต่อแค่ใบกะเพราเขาสลดนะคะ เติมน้ำนิดหน่อยนะคะ เพื่อผัดให้ใบกะเพราเขาสลดนะคะ แค่ใบกะเพราสลดเราก็เอาขึ้นได้เลยนะคะ อันนี้ก็ผัดต่อไปนะคะ ให้ใบกะเพราเขาเหี่ยวนะ เมื่อรสชาติของเราได้แล้วเสร็จเรียบร้อยใบกะเพราของเราสลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็สุกเลยนะคะทำการปิดแก๊สนะคะทุกคน ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ผัดกะเพราหมูสับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะสำหรับคนไทยอยู่แล้วนะ ลองไปทำกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้เปิ้ลก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเปิ้ลด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ